เป็นไง ได้ไหมเงินก้อนนี้
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ตามตามข่าวเลยครับ
ตอบไวเลยว่ะตอบไวเลยว่ะก็คือเป็นมีมูลแล้วก็เป็นเรื่องจริง
ใช่ใช่ครับ
ทำไมทำไมเราถึงไม่ได้เงินก้อนนี้ เพราะอะไร และเป็นไงชีวิตที่ เอ็กซ์ เท็น กับการเป็นนักกีฬาอาชีพของเราชีวิตเปลี่ยนบ้างไหมการตื่นนอนการฝึกซ้อมการเข้าแคมป์เป็นไงบ้าง
ชาแซมครับที่อยู่ทีม Sentinel ตอนนั้น เราซ้อมด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออทีมเรามีแววอะไรประมาณเนี้ยเหมือนทีมเราอะทีม เอ็กซ์ เท็น ตอนนั้นขาดอะไร แล้วเหมือนชาแซมเขาก็พูดมา
แล้ว skin ปีนั้นได้เงินเท่าไหร่ ช่วงปีนั้นที่แข่งอยู่ในนามเซอร์เซีย
เหมือนจะ
ที่แข่งโบ
เขาบอกว่าน่าจะเป็น
จากที่เราเป็นผู้เล่นในแฟรนไชส์ลีกอยู่ดีๆวันหนึ่งเราต้องมานั่งคัดเป็นผู้เล่นของทีมทีมหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อแบบได้เข้าไปเล่นต่ออะไรเงี้ยคิดว่าชีวิตมันผกผันรวดเร็วเกินไปไหมแล้วกับตัวเจมเองล่ะตอนนี้ก็น่าจะเป็น free agent อยู่ เรามองเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองในวงการนี้ไปจนถึงไหนหรือคิดว่าจะเลิกแล้ว
ถ้าพูดตรงๆผมก็น่าจะเปิดโอกาสตัวเองให้อีกสัก